สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจในแวดวงการศึกษา รวมทั้งยังนำเสนอข้อมูล ข้อคิด เรื่องราวและแรงบันดาลใจดีๆ จากทั้งทางครูและอาจารย์ พร้อมทั้งผู้ที่มีส่วนสำคัญในวงการการศึกษา ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศไทย ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์
โดยในสัปดาห์นี้รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย ได้รับเกียรติจากรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมศ.ในการสะท้อนคุณภาพของสถานศึกษา รวมไปถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในการประเมินของสถานศึกษา รวมไปถึงข้อเสนอแนะต่างๆให้กับคณะครูและสถานศึกษา รายละเอียดจะเป็นเช่นไรนั้นติดตามชมได้ในสัปดาห์นี้
คือในบทบาทของสมศ.นะคะ สมศ.ทำหน้าที่ในการประเมินคุณภาพภายนอกนะคะซึ่งเป็นไปตามพรบการศึกษาแห่งชาติปีพ.ศ. 2542 นะคะตามมาตรา 49 นะคะที่สถานศึกษาทุกแห่ง ในประเทศไทยนะคะซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเป็นตัวฉบับแก้ไขปี 61 เนี่ยจะยกเว้นระดับอุดมศึกษานะคะที่ต้องเข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอกอย่างน้อย 1 ครั้งในทุก 5 ปีนะคะอันนี้เป็น สิ่งที่สมศ.ทำนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการสะท้อนนะคะสมศ.เข้าไปเป็นส่วนที่สะท้อนผลการประเมิน หรือว่าผลการจัดการศึกษาของสถานศึกษานะคะว่าเพื่อสะท้อนให้เห็นว่า สถานศึกษาเนี่ยมีการจัดการศึกษาเป็นอย่างไรบ้าง โดยสะท้อนไปยังหน่วยงานต้นสังกัด ตัวสถานศึกษาเองนะสะท้อนไปยังผู้ปกครอง สะท้อนไปยังประชาชนทั่วไป ซึ่งถือว่าเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคทางด้านการศึกษาด้านหนึ่งนะเพราะเราจะเห็นว่า ในการดำรงชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอย่างเช่นเราจะไป เซเว่น จะไปซื้ออาหารสักกล่องหนึ่งแบบนี้เราก็ต้องดูแล้วว่าเอ๊ะมีวันหมดอายุไหมมีอย.หรือเปล่าหรือถ้าเกิดเราจะซื้อของใช้สักชิ้นหนึ่งเราก็ต้องดูว่ามีอกมีมอกไหมเพราะนั้นในเรื่องของการศึกษาเนี่ยสมศ.ก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนให้ประชาชนเห็นว่าแต่ละสถานศึกษาเนี่ยมีการจัดการศึกษาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ในการประเมินรูปแบบใหม่นะคะในช่วงของโควิด -19 อันนี้เน้นย้ำนะคะว่าเป็นช่วงของโควิด -19 เท่านั้นนะคะคือเราจะมีการประเมินเป็น 2 รูปแบบ เนื่องมาจากว่าเราได้รับ การหารือจาก ท่านคุณหญิงดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะที่เรารับนโยบายจากท่านมาว่าท่านบอกว่าให้ เรามาให้สมศเนี่ยมาพัฒนาเกณฑ์ใหม่ พัฒนาวิธีการประเมินใหม่แล้วก็ใช้ IT ในการประเมินรวมถึงการประเมินที่มีความเป็นกัลยาณมิตรกับสถานศึกษานะช่วยลดภาระของสถานศึกษาสมศก็มาปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการประเมินใหม่โดยเราจะประเมินเป็น2ระยะ แต่การประเมินเรายังคงประเมินที่ไม่สร้างภาระให้กับสถานศึกษาเหมือนเดิมนั่นคือเราไป confirm การประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ดังนั้นสถานศึกษาไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะ เพียงแต่ว่าสมศจะไปดูว่าที่แต่ละสถานศึกษาเนี่ยทำประกันคุณภาพภายในมีหลักฐานอะไรแค่ไหนก็คือเก็บไว้เท่าเดิมสมศจะไปดู confirm เท่านั้นว่าที่ท่านทำอยู่เนี่ยมีความเหมาะสมไหม มันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งในการประเมินของเราในช่วงโควิด -19 เราจะเน้นรักษาระยะห่าง นะเราจะไม่รบกวนสถานศึกษาเราจะไม่เชิญมาประชุมอะไรมากมายเพราะนั้นเวลาประเมินเนี่ยถ้าเกิดลง site visit เนี่ยเราจะไม่มีการประชุมนะเราจะ กลับมา ผู้ประเมินจะประชุมเองและกลับมาเพื่อส่งผลประเมินให้สถานศึกษาเลยซึ่งในรอบนี้เราประเมินเป็น2รูปแบบให้สถานศึกษาเลือกนะรูปแบบที่1ก็คือเราจะประเมินซาถือว่าเป็นการประเมินระยะแรกและในการประเมินซาหรือว่า Self Assessment Report ซึ่งเป็นรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษานะคะ เราจะให้สูงสุดคือระดับดีคือระดับเกรด3ไม่เกินเกรด3นะคะมีระดับดีพอใช้แล้วก็ปรับปรุง มีบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมประเมินซาไม่ให้ถึงระดับดีเยี่ยมเพราะว่าทางสมศก็เกรงเหมือนกันว่าจะไปสร้างภาระให้กับสถานศึกษาเพราะเดี๋ยวจะมีถ้าเกิดเราประเมินซาให้ถึงระดับคุณภาพดีเยี่ยมเนี่ยจะกลายเป็นว่าสถานศึกษาบางแห่งที่เขียนอาจจะทำเก่งแต่เขียนไม่ค่อยเก่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องไปจ้างคนเขียนมันจะกลายเป็นมีนวัตกรรมใหม่คือรับจ้างการเขียนซาขึ้นมาเพราะฉะนั้นสมศ มีความตระหนักถึงในเรื่องนี้ก็เลยเอาระดับสูงสุดก็คือระดับดีแต่ในกรณีที่ทางผู้ประเมินส่งรายงานไปให้ต้นสังกัดแล้วเนี่ยต้นสังกัดไม่พึงพอใจในระดับที่ได้มา มองเห็นว่าเอ๊ะตัวเราระดับดีไม่เพียงพอซะละเราน่าจะได้ดีมากหรือดีเยี่ยมนะทาง สถานศึกษาเนี่ยก็สามารถส่ง request มายังสมศได้ว่าเอาขอเชิญสมศไป site visit ซึ่งการ site visit จะมีทั้งหมด5ระดับนะก็คือระดับดีเยี่ยมดีมากดีพอใช้แล้วก็ปรับปรุง นะคะและเสร็จแล้วในการ site visit ของเราเนี่ยตอนนี้เราเน้นนโยบายของท่านดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชก็คือจะ site visit ประมาณ 1-2 วัน คือโดยเฉลี่ยประมาณ 1 วันนะคะแล้วจะไม่เกิน 2 วัน แล้วในกรณีที่สถานศึกษามีขนาดเล็กเน้นนะคะว่าขนาดเล็กนะจำนวนนักเรียนน้อยๆเราก็จะไปแค่ 2 คน แต่ถ้าเกิดสถานศึกษาขนาดกลางหรือขนาดใหญ่เราก็ยังไป 3 คน 4 คนเหมือนเดิม ในกรณีที่ site visit นะแล้วก็ประเมิน SAR ด้วยนะคะก็นอกจากนี้นะทางสมศ.ก็ยังมีการนำเทคโนโลยีหรือนำ IT มาใช้ในการช่วยในการประเมินนะ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วย โดย IT ที่เรานำมาใช้ในการประเมินเนี่ย ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของ ESA ระบบ ESA เป็นระบบที่สมศ.จัดทำขึ้น โดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานต้นสังกัด เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเวลาส่ง SAR หรือส่งรายงานประเมินตนเองเนี่ยเขาจะส่งเป็นเล่มมาเป็นเล่ม paper ตอนนี้เราไม่ต้องการเล่มนะส่งมาเป็นไฟล์ ผ่านต้นสังกัดมา และต้นสังกัดก็คือต้นสังกัดกับสมศ.ก็จะเห็น SAR ของสถานศึกษาพร้อมๆกัน แล้วเราก็ทำตามกฎกระทรวงในข้อ 4 คือก่อนที่สมศ.จะเข้าประเมินได้ ต้นสังกัดต้อง endorse หรือต้องรับรอง SAR มาก่อน และพร้อมกำหนดประเด็นที่ต้องการให้สมศ.ดูเพิ่มเติม เพราะนั้นเวลาสถานศึกษาส่ง SAR มา ต้นสังกัดกดปุ่มรับรองว่าอ่ะส่ง SAR ให้สมศ.แล้วพร้อมนำแนบประเด็นมาเนี่ยสมศ.ก็จะเห็น ต้นสังกัดก็จะเห็น และสมศ.ก็จะเอา SAR อันนั้นนะคะมาประเมิน ซึ่ง ต้นสังกัดก็จะเห็นแล้วว่าSAR ฉบับนี้ของโรงเรียนนี้กำลังถูกประเมินอยู่นะคะ อันนี้เป็นระบบ eSAR ที่ช่วยลดภาระของสถานศึกษา อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราใช้ระบบ mobile application ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้คือ ONESCA V นะ ONESCA ก็คือชื่อของสมศนะคะ V ก็คือมาจาก visit นะคะก็คืออันนี้ในกรณีที่ผู้เราสถานศึกษาเชิญผู้ประเมินเราไป site visit นะเราก็จะมี แอปพลิเคชันตัวนี้คือ โหลดใส่ในมือถือหรือใน iPad หรือว่า ในแท็บเล็ตเพื่อผู้ประเมินไปใช้ สมัยก่อนเวลาผู้ประเมินใช้เนี่ยผู้ประเมินจะมีกระดาษแล้วก็จดโน้ตอะไรก็กลับไปตอนคืนกลับไปที่โรงแรมก็ไปนั่งพิมพ์งานอะไรเนี่ยคือไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะนั้นเรามีนวัตกรรมใหม่คือ mobile application ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ถามว่ามีผลดีกับสถานศึกษายังไง เพราะฉะนั้น สถานศึกษาไม่ต้องกลัวแล้วว่าผู้ประเมินจะเข้าสายหรือกลับก่อน เพราะฉะนั้นเวลาผู้ประเมินไปถึงเนี่ยเขาจะ check in พร้อมทั้ง ถ่ายภาพคือถ่ายภาพของตัวเอง โชว์ location ทั้งภาพถ่ายและก็ location จะโผล่มาที่สมศสมศจะเห็นพร้อมๆกัน แล้วก็ในระบบนี้คือทาง ผู้ประเมินเนี่ยจะเห็นว่าข้อมูลข่าวสารที่สมศส่งไปเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็สถานศึกษาที่สมศจัดให้ทางผู้ประเมินเข้าประเมินเนี่ยมีกี่แห่งอะไรยังไงคือผู้ประเมินจะเห็นนะเน้นว่าใช้ได้เฉพาะผู้ประเมินเท่านั้นนะคะเพราะนั้นคุณครูทั่วประเทศไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะ เราจะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ของสมศได้ไหมคุณครูไม่ต้องใช้ค่ะเพียงแต่ว่าคุณครูคอยเช็คว่าเอ๊ะผู้ประเมินไปเนี่ยเขาใช้ตรงนี้ยังไง ซึ่งผู้ประเมินเวลาผู้ประเมินเข้าไปแล้วมันจะมี e-form ซึ่งอยู่ใน แอปพลิเคชันตัวนี้ ใน e-form ตัวนี้ค่ะเขาจะมีผู้ประเมินจะทำการบ้านไปก่อนแล้วว่าต้องไปเก็บข้อมูลอะไรบ้างอะไรบ้าง แล้วพอไปถึงก็แค่ไปดู confirm ว่ามีหรือไม่มียังไงก็ปรับแก้ได้เลย และในการปรับแก้เนี่ยเราก็ทำได้ 3 อย่างคือ 1 เป็นระบบ voice text คือไม่ต้องพิมพ์ ผู้ประเมินพูดใส่ลงไป แล้วก็ไฟล์เสียงเขาจะเปลี่ยนไฟล์เสียงเป็นไฟล์ที่เป็นตัวอักษรเองเป็น text ออกมาเอง หรือถ้าเกิดไม่พูดอาจจะบางคนอาจจะถนัดใช้มือเขียนหรือใช้ปากกาเขียนนะมันก็จะมีแบบระบบ write text เหมือนกัน ก็คือก็จะเปลี่ยนไอจะไฟล์เขียนไปเป็นไฟล์พิมพ์นะฮะ หรือถ้าเกิดเราถนัดพิมพ์ก็คือก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งแล้วหลังจากทำเสร็จแล้วตรงนี้ไปดู field note คือบันทึกอะไรภาคสนามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ประเมินสามารถ save ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งไฟล์อีเมลเข้าผู้ตัวผู้ประเมินเอง เพื่อตอนกลางคืนหรือวันรุ่งขึ้นก็ไป edit แก้ไขเป็นตัว Final Report หรือว่ารายงานฉบับสมบูรณ์ที่จะส่งให้โรงเรียนไปตรวจสอบ หรือสถานศึกษาไปตรวจสอบ แล้วก็ส่งมาให้สมศได้เลยนะซึ่งอันนี้เป็นความสะดวกสบาย และเวลาจะกลับออกมาก็คือ check out ออกมา เพราะนั้นคืออันนี้เราแก้ปัญหาตรงที่ว่าเมื่อก่อนเราได้รับร้องเรียนว่าผู้ประเมินของเราเนี่ยไปสายแล้วก็กลับก่อน เราก็ให้ความเป็นธรรมทั้งตัวผู้ประเมินเอง แล้วก็ตัวสถานศึกษา พอเราถามผู้ประเมินผู้ประเมินก็บอกว่าไม่จริง เราไปแต่เช้าแล้วเราก็กลับช้า สถานศึกษาบอกว่าไม่จริง ไปสายแล้วกลับเร็ว เพราะนั้นถ้าเกิดเรามีไอ้ตัว mobile app ตรงนี้ เราก็จะทราบแล้วว่าผู้ประเมินเราเข้าตรงเวลาไหมออกตรงเวลาไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ช่วยลดภาระ แล้วในอนาคตเรากำลังพัฒนาก็คือไอ้ตัวแอปตัวนี้หลังจากที่เราไป try out แล้วเนี่ยปรากฏว่าผู้ประเมินอยากได้ที่จะถ่ายรูปแล้วก็เก็บเป็นไฟล์ หรือว่าเก็บเป็นไฟล์ภาพไฟล์เสียงเข้าเพื่อว่าในกรณีที่เอ๊ะวันหนึ่งสถานศึกษาเกิดจะทักท้วงเอ๊ะผลเนี่ยเรามีข้อนู้นข้อนี้เรามีผลการประเมินดี เราน่าจะได้ดีกว่านี้อะไรตรงนี้จะเป็นข้อมูลหลักฐานในอนาคตนะซึ่งมันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสถานศึกษาเอง แล้วก็ตัวผู้ประเมินเองด้วย ในลักษณะทั่วๆไปของผู้ประเมินของเราก็คือมีทักษะในการสังเกตและก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประกันคุณภาพ เพราะว่าผู้ประเมินส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นนักวิชาการ เป็นนักการศึกษา เป็นครูบาอาจารย์เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะในการรับสมัครรอบนี้เราจะไม่สกรีนอะไรมากในระยะแรก เราถือว่าเราจะให้เหมือนกับว่าเปิด Open ทั่วๆไปนะเราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลา ซึ่งตอนนี้ยอดผู้สมัครของเราก็เข้ามาค่อนข้างถล่มทลายมาก <laughs> แล้วก็สมศก็ดีใจนะคะที่ทุกคนให้ความสนใจนะคะก็คือตอนนี้ ค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าเราก็ยินดีที่จะมาสมัครเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากวันที่ 15 แล้วตั้งแต่วันที่ 16 ถึง วันที่ 18 นะคะทางสำนักพัฒนาและส่งเสริมนะคะเขาก็จะมีการสกรีนข้อมูลเบื้องต้น ว่าผู้สมัครท่านไหนที่จะผ่านการสกรีนข้อมูลเบื้องต้นบ้าง และหลังจากนั้นก็จะมีการแจ้งเป็น SMS เข้าไปในมือถือของผู้สมัครนะคะหรือว่าแจ้งเข้าไปรวมทั้งแจ้งเข้าไปทางอีเมลของผู้สมัครนะคะว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าเกิดท่านได้รับ SMS หรือว่าท่านได้รับอีเมลตอนช่วงนั้นทุกท่านที่สมัครนะคะ เน้นให้ดูมือถือเป็นหลักและให้ดูอีเมลเป็นหลักให้เช็คอีเมลเป็นหลักว่าสมศจะส่งอีเมลกับ SMS ไปหาท่าน แล้วท่านก็จะเข้ามาเริ่มเรียนออนไลน์ อันนี้เราเปิดเรียนออนไลน์นะเปิดเรียนออนไลน์เรามีทั้งหมด5 รายวิชา วิชาที่ 101 ถึง 103 เนี่ยนะคะจะเรียนไปก่อนสักพักหนึ่งนะเราจะมีเวลาให้เรียนช่วงหนึ่ง และพอหลังจากเรียนเสร็จ 101 ถึง 103 เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะให้ผู้ประเมินสอบ ถ้าผู้ประเมินสอบผ่าน 3 วิชานี้แล้วถึงจะมีสิทธิ์ไปเรียนในวิชา 104 กับ 105 นะเพราะว่าวิชา 101 เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ IT นะคะ 102 น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินทั่วๆไปนะคะประมาณนี้โดยรวมๆประมาณนี้นะคะส่วน 104 กับ 105 เนี่ยจะเป็นเรื่องของการประเมินซาแล้วก็การ site visit นะ และถ้าเกิดผู้ประเมินผ่าน 101 ถึง 103 เสร็จแล้วไปเรียน 104 กับ 105 เรียนเสร็จแล้วก็จะมีการส่งงานแล้วก็มีสอบอีกระยะหนึ่งนะคะแล้วถ้าเกิดท่านผ่านถึง 105 เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านจะได้เข้าคอร์สสุดท้ายของเราละคือคอร์ส 106 ซึ่งเป็นอบรมเชิงปฏิบัติการ ซึ่งอันนี้เราจะมีการ face to face กันนะจะเชิญมาอบรมเชิงปฏิบัติการอีกรอบหนึ่งซึ่งในการสอบครั้งนี้ของเราก็เป็นข้อสอบที่ง่ายมาก เพราะเราก็เอื้อต่อผู้ประเมิน เพราะเรามองว่าในชีวิตประจำวันจริงๆของเราเนี่ย เราทำงานเวลาเราจะเปิดกฎหมายดูสักเราจะเอ๊ะข้อนี้เราจะทำเวลา จะเซ็นเอกสารเราได้เอ๊ะกฎหมายข้อไหนที่ support เราในเรื่องนี้ เรายังต้องเปิดกฎหมายดู เพราะนั้นเราก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ประเมิน เพราะนั้นเราให้ผู้ประเมิน Open Book แต่เพียงแต่ว่าข้อสอบอาจจะไม่อยู่ใน book อันนั้น นะคะอันนี้ก็ประมาณนี้ในเรื่องของการรับสมัครจะผ่านกระบวนการเสร็จก็คือเราจะมีการสอบประมาณเดือนพฤศจิกานะคะประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วก็ที่มา106นะคะเราจะมีการสอบเป็นข้อสอบเป็นข้อเขียนหลังจากนั้นก็จะมีการประกาศผลพอประกาศผลเสร็จแล้วเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกา กลางๆหรือปลายๆนะคะเราก็จะเอาเข้าบอร์ดซึ่งบอร์ดของเราเนี่ยจะมี3บอร์ดคือถ้าเกิดเป็นผู้ประเมินระดับพื้นฐานก็จะเข้าบอร์ดพื้นฐานกับปฐมวัยนะคะถ้าเกิดของอาชีวะก็จะเข้าบอร์ดอาชีวะแล้วหลังจากผ่านบอร์ดอนุซึ่งเป็นอนุของเราแล้วเนี่ยก็จะไปเข้าบอร์ดใหญ่ซึ่งเป็นกรรมการสมศ. ซึ่งประมาณน่าจะประมาณธันวานะคะ ธันวาก็น่าจะทราบรายชื่อว่าท่านได้เป็นผู้ประเมินของเราหรือเปล่าค่ะ สิ่งที่สะท้อนจากสถานศึกษาก็คือในเรื่องของการ ความยุ่งยากเรื่องเอกสารอันเนี้ยเราก็พยายามแก้ก็คือที่เราบอกไปแล้วว่าตอนนี้คือไม่ต้องส่งสารเป็นเล่มแล้วแล้วก็งานต่างๆเนี่ยเราก็จะไม่รบกวนก็คือสมศ.เข้าไป confirm การประกันคุณภาพภายในเพราะนั้นคือสถานศึกษาทำแบบไหนก็คือเก็บไว้แบบนั้นถ้าเก็บไว้เป็นไฟล์ก็มีไฟล์แบบนั้นคือไม่ต้องมาปริ้นเอาออกมาเป็นเล่มเราก็จะดูเป็นไฟล์แต่ถ้าเกิดมีเล่มอยู่แล้วก็คือไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่ให้มันเป็นไฟล์ก็คือเป็นเล่มเหมือนเดิมค่ะอันนี้คือเป็นการลดภาระนะคะ ภาพรวมของการประเมินรอบล่าสุดที่ผ่านมานะคะส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับดีถึงดีมากนะคะส่วนใหญ่โดยภาพรวมส่วนใหญ่นะคะคือส่วนใหญ่จะค่อนข้างดี มันใกล้เคียงกันมากค่ะเปอร์เซ็นต์ระหว่างดีกับดีมากนะคือประมาณนี้นะคะอันนี้ตามกฎกระทรวงของปี61นะคะคือตอนนี้ในข้อ4คือหลังจากที่สมศ.เข้าไปประเมินแล้วสมศ.ก็จะส่งรายงานให้กับสถานศึกษาและก็ต้นสังกัด แล้วก็พร้อมทั้งข้อเสนอแนะซึ่งในเล่มรายงานจะมีข้อเสนอแนะแล้วสถานศึกษาก็จะต้องไปปรับข้อแก้ไขข้อเสนอแนะโดยต้นสังกัดก็จะเข้าไปดูในแต่ละสถานศึกษานะอันนี้คือเป็นไปตามกฎกระทรวงนะของปี61ที่ดำเนินการแบบนี้ค่ะคืออันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับต้นสังกัดเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้สมศ.เข้าไปประเมินเนี่ย5 ปี ทุก5 ปีต่อ1ครั้งแต่ว่าของต้นสังกัดเองเนี่ยก็คืออาจจะประเมินได้1 ปี 2 ปีแล้วแต่ละต้นสังกัดนะแต่จริงๆแล้วทุกสถานศึกษาต้องมีการประเมินภายในทุก1 ปีคืออย่างน้อยปีละ1ครั้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความเป็นไปได้โดยความคิดเห็นส่วนตัวโดยที่เคยอยู่กับวงการการประกันคุณภาพมาก่อนเนี่ยเรามองว่าเราปรับปีต่อปีนะคือเมื่อก่อนคือ ตัวดิฉันเองก็เคยอยู่สถานศึกษามาก่อนเพราะนั้นคือพอเราได้ข้อเสนอแนะจากสมศ.เนี่ยเราจะปรับปีต่อปีแล้วก็เราก็จะมีการรายงานให้คณะกรรมการของสถานศึกษาทราบว่าเราได้ข้อเสนอแนะอะไรเรานำไปปรับใช้ยังไงประมาณนี้ค่ะ จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าก็ไม่ต้องกลัวสมศค่ะจริงๆแล้วคือถ้าเกิดฝากสถานศึกษาก่อนก็คืออยากให้สถานศึกษานี่ค่ะนำผลการประเมินของเราเนี่ยค่ะไปใช้ในการพัฒนาตัวเองนะพัฒนาตนเองเพราะว่าก็เหมือนกับ ง่ายๆคือถ้าเกิดสมศไปตรวจประเมินบางคนจะบอกว่าเอ๊ะสมศตรวจมาเนี่ยเกิดมา20ปีแล้วทำไมคุณภาพการศึกษาไทยไม่ดีขึ้น ถามว่าสมศจะปฏิเสธได้ไหมว่ามีผลต่อคุณภาพของการศึกษาไทยไม่ได้เพราะว่าเราเป็นองคาพยพหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด ถามว่าสมศ เข้าไปประเมิน5ปีครั้งสมศก็เหมือนคุณหมอ เวลาเราไม่สบายเราไปหาคุณหมอคุณหมอก็วินิจฉัยโรคเอาเป็นหวัดถ้าต้องทานยาอย่างงู้นอย่างนี้ถามว่าถ้าเกิดเรากลับมาเราไม่ทานยา เราก็ยังป่วยเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสถานศึกษาก็เหมือนกันตอนนี้คือสมศเข้าไปก็เหมือนเป็นหมอที่ไปบอกอาการของท่านไปสะท้อนอาการของท่านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไม่นำผลการประเมินของสมศไปใช้พัฒนาตนเองเพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาของไทยก็จะไม่มีโอกาสดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฝากก็คืออยากให้นำผลการประเมินของสมศเนี่ยไปใช้พัฒนาตนเองนะคะว่าเราจะต้องพัฒนายังไงอะไรยังไงอันนี้คือในส่วนของสถานศึกษาแต่ถ้าเกิดในเรื่องของคุณครูเนี่ยนะคะก็คืออยากจะบอกว่าคุณครูไม่ต้องกลัวสมศนะคะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจคุณครูในฐานะที่เคยเป็นคุณครูมาก่อนเหมือนกันนะคะก็คืออยากจะให้กำลังใจคุณครูว่าให้คุณครูทำงานเป็นปกติคือแต่คุณครูแต่ละท่านถ้าเกิดคุณครูแต่ละท่านมีการประกันคุณภาพของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดนะทำหน้าที่สอนให้ดีทำหน้าที่ในการเป็นครูที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นคือ ครูแต่ละคนถ้าครูแต่ละคนมีการประกันคุณภาพในตัวเองนะมีการทำงานที่ดีมีการประกันคุณภาพในตนเองตลอดเวลาเนี่ย จากระดับย่อยๆคือระดับครูก็ไปสู่ระดับโรงเรียนก็จะทำให้โรงเรียนเนี่ยมีคุณภาพที่ดีและถ้าเกิดแต่ละโรงเรียนมีคุณภาพที่ดีก็จะนำไปสู่การศึกษาของประเทศชาติในภาพรวมที่มีคุณภาพที่ดีไปด้วยค่ะคือก็อยากจะฝากผู้ปกครองว่าคือสมศเป็นหน่วยงานประเมินภายนอกที่จะไปช่วยการันตีส่วนหนึ่งของสถานศึกษาที่ท่านจะส่งบุตรหลานเข้าไปเรียน นะคะคือเวลาคือส่วนหนึ่งที่ท่านจะดูได้ก็คือดู รายงานผลของสถานศึกษาว่าผลการประเมินของสมศเป็นยังไงท่านก็จะเลือกได้ว่าเอ๊ะสถานศึกษาแห่งนี้ คุณภาพด้านการจัดการเรียนการสอนเขาเป็นยังไงคุณภาพเด็กเขาเป็นยังไงหรือว่าคุณภาพด้านการบริหารจัดการเป็นยังไงเพราะนั้นอันนี้ผู้ปกครองก็อาจจะใช้เป็นข้อมูลหนึ่งในการเลือกสถานศึกษาให้กับบุตรหลานของเราเองค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะพัฒนารูปแบบของดิจิทัลแพลตฟอร์มมาใช้ในการประเมิน เพื่อลดความยุ่งยากในการประเมินให้การประเมินเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นวัฒนธรรมที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยของการศึกษาไทยค่ะ เราพยายามปรับรูปแบบให้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลา เพราะตอนนี้เรากำลังจ้างTDRI ทำการวิจัยอยู่ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ สุดท้ายจริงๆก็คืออยากฝากในเรื่องของ ให้ทุกส่วนนะคะร่วมมือกันนะคะในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของการศึกษาไทยนะคะคือสมศ.ก็ทำหน้าที่ของสมศ.คือในการประเมิน ใน 5 ปีต่อ1ครั้ง แต่สถานศึกษาเนี่ยค่ะก็อยากให้คุณครูให้สถานศึกษาเนี่ยค่ะมีการประกันคุณภาพตนเองในทุกวันของการทำงานนะคะแล้วถ้าเกิดมีการประกันคุณภาพตนเองในทุกวันของการทำงานเนี่ยไม่ต้องกลัวสมศ.หรือไม่ต้องกลัวใครเพราะนั้นใครจะเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าเรามีคุณภาพอยู่แล้วค่ะ
นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคุณหญิงกัลยาโสภณพานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนางกนกวรรณ วิราวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประกอบพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม พ.ศ. 2513 ซึ่งมีพระสงฆ์10 รูป สวดพระพุทธมนต์ และรับบิณฑบาตจำนวน 89 รูป ณ สนามหญ้ากระทรวงศึกษาธิการ โดยมีผู้ช่วยรัฐมนตรี ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ องค์กรในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ ข้าราชการ บุคลากรทางการศึกษา ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันเป็นล้นพ้นที่หาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์พระราชกรณียกิจอันน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด นับตั้งแต่เสด็จเถลิงสวรรค์ราชสมบัติตราบจนกระทั่งเสด็จสวรรคต นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวภายหลังการเป็นประธานประชุมคณะกรรมการคุรุสภาว่า ได้หารือถึงแผนงบประมาณของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และแผนการดำเนินงานของเลขาคุรุสภา หลังจากได้รับตำแหน่ง จะต้องมีการวางแผนการทำงาน เป้าหมายการทำงาน และมีตัวชี้วัด ซึ่งจะมีคณะกรรมการตรวจสอบอีกครั้ง ในส่วนของเป้าหมายของการทำงาน ได้นำระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการทำงานให้มากขึ้น การหารายได้เพิ่มเติมจากสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งตนได้เสนอแนะไป 2-3 เรื่อง เพื่อจะนำมาต่อยอดกับความต้องการของงบประมาณที่ยังไม่สมดุล และเน้นย้ำเรื่องการเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ ซึ่งที่ผ่านมาใช้เวลาในการดำเนินการต่างๆนานมาก ถึงขนาดไม่มีการเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ เพราะใช้เวลาตรวจสอบนานเกินไป รวมไปถึงที่ยังค้างคาอยู่ทำให้เกิดการคุกคามในหลายๆเรื่อง โดยรัฐมนตรีได้กล่าวว่าเท่าที่ได้ติดตามเรื่องการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ที่ผ่านมาขั้นตอนในการสืบค้นข้อเท็จจริง เหมือนจะใช้เวลานาน ทั้งที่จริงแล้ว เมื่อเรื่องมาถึงครุสภาแล้ว แสดงว่ามีการตรวจสอบจากกระบวนการต่างๆมาพอสมควร หลังจากที่มีข้อมูลมาครบถ้วนแล้ว ก็เพียงไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ ดังนั้น เรื่องการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ให้ครุสภา และคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ หรือกมว.ไปทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และให้เห็นผลชัดเจนมากยิ่งขึ้น และให้ขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน